บัดนี้ลูกขออัญเชิญ แม่ ให้ไป อยู่ที่ พุ่นเด้อแม่เด้อของน้องตานี่อยู่ไปร่วมกันอยู่พุ่นแม่
ขอโชคขอลาภต่อได้บัดนี้ ให้มาเป็นสักขีพยาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับเข้ามาที่ สวนกล้วย แม่ตานี งวงช้างครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งแม่ตานีงวงช้างครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นกะได้เข้าสิงสัปเหร่อครับ ออกปากเสียงดังฟังชัดเนาะครับเนาะก็คือ สี่หก เข้าเต็มๆครับ มื่อนี้ครับผมก็สิไปกล่าวขอบคุณเจ้าแม่ ตานีงวงช้าง และก็สิได้ขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยครับคืองวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน ตุลาคมครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาครับ มา เดินทาง นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แม่ตานีนะครับเนาะงวงช้างซึ่งตอนนี้ อือหือครับออกปลีสวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นไห้นะครับเนาะก็คือสี่หกครับ สี่หก สำหรับงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมขออัญเชิญนะครับเนาะ สาธุสาธุ วันนี้ผู้ขาชินบาร์เบอร์ Studio เป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางภาค ทุกๆส่วนของประเทศไทย ที่มีโชคมีลาภกับแม่ บัดนี้ลูกขออัญเชิญ แม่ ให้ไป อยู่ที่ ผุนเด้อแม่เด้อของน้องตานี่อยู่ไปร่วมกันอยู่พุ่นแม่ เพื่อเป็นการ สะดวกในการ ให้เครื่องไหว้กับแม่สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับลมพัดวีวีครับแสดงว่าแม่ตานีงวงช้างครับเพิ่นรับรู้แล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้เชิญนะครับเนาะ แม่ตานีครับให้ไปรวมกันอยู่กับลูกแม่ตานีครับเพื่อที่จะทำพิธี แก้บน ร้องเพลงถวายเสร็จจากนั้นถึงจะเป็นการขอโชคขอลาภงวดต่อไปครับ เอาละครับตามมาครับ ก่อนที่จะ ทำพิธีแก้บนเนาะครับเนาะและก็สิขอโชคขอลาภต่อไปก็สิให้ลุงรวยครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางณสถานที่แห่งนี้ครับ
สาธุ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยผู้ปกปักรักษาพื้น สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภสิมาแก้บนให้น้องตานี่กับแม่ตานี่ได้มื้อนี้ให้เปิด ช่องเปิดทางก็เปิดทางให้ในเด้อบัดนี้อย่าสิปิดสิบังได้ ให้มาเป็นสักขีพยานเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานในเด้อบัดนี้เด้ออย่าสิปิดสิบังได้บัดนี้เอาให้ได้แม่นๆตรงๆได้บัดนี้ลูกหลานสิมาบอกมากล่าวบ่ได้มาลบหลู่หยังดอกมาบอกมากล่าวแล้วก็สิไปขอบบุญขอบคุณน้องตานี่ หมด เออสาธุเออ
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็จะทำพิธีแก้บนให้กับแม่ตานี งวง ช้างนะครับเนาะและก็น้องตานีครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา ครับท่านผู้ชมครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาซึ่ง ผมก็ได้ มาขอโชคขอลาภกับ แม่ตานีเนาะครับเนาะ แม่ตานีครับซึ่งแม่ตานีครับ เพิ่นเข้าสิงสัปเหร่อครับ เข้าสิงสัปเหร่อแล้วเพิ่นก็เอ่ยปาก ออกมาเนาะครับเนาะ สี่หกศูนย์หรือว่าสี่เก้าศูนย์ครับปรากฏว่าครับเข้าสี่หก เต็มๆครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเนาะก็มีคลิป ย้อนหลังให้ท่านผู้ชม เปิดดูได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมก็ได้ไปอัญเชิญนะครับ อัญเชิญ แม่ตานีครับให้มาอยู่ที่เดียวกันกับน้องตานีครับเพื่อที่จะเป็นการอ่าให้เครื่องไหวและกะเป็นการร้องเพลงแก้บนสิได้สะดวกนะครับเนาะ หลังจากนั้นครับหลังจากร้องเพลงแก้บนเสร็จแล้วครับก็จะขอโชคขอลาภงวดต่อไปนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางที่ส่งกำลังใจมาให้และก็นำ จตุปัจจัยบางส่วนมาให้ ทำบุญกับแม่ตานีงวงช้างครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะทำพิธีร้องเพลงแก้บนให้น้องตานีและกับแม่ตานีออกมาฟ้อนมาย้อนนำกันครับสิให้ลุงรวยเพิ่น บอกกล่าว
อืม
และก็อัญเชิญให้เพิ่นออกมาเนาะครับเนาะสาธุสาธุ
สาธุมื้อนี้
สาธุ
น้องตานีเอ้ยแม่ตานีก็ดีน้องตานีก็ดี
ครับ
มื้อนี้ตามาขอบบุญขอบคุณได้ที่ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ทั่วหน้าทั่วตากันอยู่ ก่อนสิขอโชคขอลาภนำน้องตานีครับแม่ตานีก็ดีบัดนี้สิผ้ามวนซะก่อนได้สิผ้าฟ้อนผ้ามวนอู้ยมวนแห้งบัดนี้ต้องตานีมามวนนำกันเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้มวนให้มันมวนซะก่อนจะค่อยเปิดโชคเปิดลาภก็ได้เนาะน้องตานีเนาะ บ่ยากดอกอ้าวสาธุ
สาธุครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเป็นแม่ตานีที่ผมอัญเชิญมารวมกันอยู่กับน้องตานีนะครับเนาะ วันนี้จะสิงร่างสัปปะเหร่อหรือไม่ครับ จะยังไงครับก็อย่าลืมติดตามทำกันครับเนาะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเข้าลุงรวยหรือสัปเหร่อก็ยังไม่รู้ครับ ถ้าหากว่าแม่ตานีหรือน้องตานีเข้าสิงร่างเมื่อไหร่ครับผมสิถามตรงๆครับว่า ตัวไหนกันแน่นะครับเนาะคืองวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดอาสาธุสาธุบานี้พร้อมแล้วเนาะ
สาธุน้องตานีพร้อมแล้ว
ให้เพิ่นออกมาบานี้
อ่ามาน้องตานีมาฟ้อนน้ำตาเด้อตาสิผ้าฟ้อนมันผ้ามวน
ครับ ครับ
เออมามวนน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะน้องตานี่เพิ่นกะตั้งตาและก็แม่ตานี่ก็ตั้งตาครับ รอ ที่จะ มาฟ้อนนำกันเนาะครับเนาะ อ่ะลุงรวยอัญเชิญเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าเชิญมาน้องตานีเชิญมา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 มวนน้ำตาเด้อน้องตานีเอ้ยมา
มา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  อ่ะดนตรีตึด
อัญเชิญมาเลยมามวนน้ำตาเด้อมาตาสิผ้ามวน
ยาวยาวยาวบัดนี้เอ้า
เอาแล้วถือแล้ว
ผลงานเพลงยังคงค่าครับชินบาร์เบอร์ Studio
น้องตานีมามามวนน้ำตาแล้วเร็ว
เอา ฉลองให้น้องตานีและแม่ตานี สี่หกเข้าเต็มๆ
มาน้องตานีมา
มาเด้อ อีหลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีหลาเอ้ย
มาน้องตานีมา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  มามวน
จะไปอยู่เจใดก็ให้มาทั้งพี่อย่าไปหลบไปลี้ก็ให้เต้าขึ้นมาให้ยังคงท่ารอเวลาน้องสิเต้าสมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงคาง
อ่า โอ้มวนคักบัดนี้น้องตานีเอ้ยบัดนี้
อยู่สุข นนะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา ผู้โบสมผู้เฒ่าผู้ได้แต่นั่งโจโคคงจะโง่มา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูขายปลาเพื่อส่งเสียเจ้าเรียนขายให้ขายนาไปหลายทงกัดฟันดิ้นรนยืนสู้แดดฝนหรือเจ้าลืมคือสาพร้อมตอมไปหลงคารมหนุ่มคงรูปงามกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา
สาธุสาธุเอาละครับให้สังเกตลุ่งเรื่องเนาะตอนนี้รู้สึกว่าน้องตานี่สิสิงสถิตนะครับ เอาละครับแปลกไปแล้วครับแปลกประหลาดไปนะครับ การท่าเต้นต่างๆไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เอาละ สงสัยเนาะครับเนาะ ชก
มาเด้อ อีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลาเอ้ย จะไปอยู่เจใดไกลมาทางพี่อย่าไปหลบไปลี้ไกลเต่าขึ้นมาไอ้ยังของทารอเวลาน้องสิเต่าสุมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังของทาง อยู่สุข นะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา มาเด้อ อีหลา เอ้ยกลับมาเด้อ อีหลา
สาธุสาธุเอาละครับหมากับสิบเต้นน้ำแล้วครับเอ้า ชก ชก เอาละลุงรวยไป ชก สาธุสาธุ ปาดเรียนลุงรวย
ไม่ไม่พอ
อ่าโอ้ยเจ็บแอว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ผ้าเหลนแห้งพอดอก
เล่นแห้งแห้งมันบ่
เจ็บแอวโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งเจ้าขอเลย
แต่ว่าน้องตานี่
เราตอนนี้ป้าฟอดแห้งโพด
แห้งแห้ง
โอ้ยมาแห้งเลยวันนี้
ผ้าผ้าเต้นแห้งเนาะมื้อนี้เนาะลุงรวย
มาแห้ง โอ้ย
เมื่อย
บ่เคย
ข่อยก็
บ่เคยเห็นเราฟอดแบบนี้บ่เทื่อเด้อ
ข่อยก็อดหัวเจ้าบ่ได้นี่
เออ
โอ้ย
แล้วหมุนใส่ตักใส่ตักหัวหมุนติ้วติ้ว
ผ้า ผ้าเหรียญแอวปวดแอวเจ็บแอวโอ้ย
พายกลัว
ไป
หมากับพ่อหมายังมาเต้นน้ำบานนี่
เออเอา
มาก็แล่นมาบัดนี้โอ้ย
บานนี้หมากับ
มา
เข้า
บัดนี้
พ่อหมายังมาเต้นน้ำเนาะบานนี้เนาะ
กล้องนำเลย
โอ้ย
มักม่วนคือกัน
อยากจะได้กิน
เนื้ออยู่นี่ละ
อยากจะได้กินยาประดงนู่นเลย
ไป ไปบานนี้ไปเต้นเสร็จแล้วไป
ข้อแห้ง
ไป ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะก็ได้ รำ ถวายฟ้อน ให้แม่ตานีและก็น้องตานีนะครับเนาะครับเนาะเพื่อเป็นการขอบพระคุณที่เป็นให้โชคลาภ ว่าจะได้ลุงรวยมื้อนี้
โอ้ยมวนแห้งน้องตาดีผ้ามวน
อืม
เจ็บปวดแอวโหลดโอ้ยจะเป็นผ้าหอนแห้งโพด
ตายแล้ว บริโตนตาด้วยเนาะ
บริโตนตาเลย
เอวก็เข็ดทนที่บาด
แอน
เฮ้ย
แสดงว่าน้องตานี่เอาคักเอาแน่
โอ้ย
เอาขาเอาแน่แห้งเลย
สุดๆเต็มๆเลยเราจัด
โอ้ยเต็มที่เลย
อืม นี่ละงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ใส่เลขจากกองสลาก
มวนแห้ง
ครับ
โอ้ยน้องตานี่ผ้าตาม
ใส่เฮลิคอปเตอร์มาลงศรีสะเกษปึ๊บมาอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
อ่า เพิ่นให้ถือเด้แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
อืม
เฮาไปหูเกิน
เราหมดเลย
โอ้เกินเกินเพิ่นเกินน้องตานี่
หูเกินน้องตานี่เพิ่น เพิ่นให้สี่หกเขาไปซื้อสี่เจ็ดเป็นซั่น
เออเออ
ผมก็เบิ่งว่าสี่หกสี่หกมันนั่นผมบอก
อืม
อืม
พวกเฮาเป็นเลือนเพิ่น
อืม
อืมยังว่า กะบอกกันอยู่ห่างห่างลื่นขวำ
เอาล่ะ เอาบัดนี้สิบ่เลื่อนน่ะได้บัดนี้
อืม เออเอา
เอาสิให้ลุงรวยครับ สวดชุมนุมเทวดา
เอา
เพื่อให้มาเป็นสักขีพยานในการขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยครับบัดนี้ครับ
สาธุ
อ่ะสาธุเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักขีกาเมจลูเปสิขลตเตจันดลิเกวิมานีทีเบลเทจคาเมตลุวนคหานิเกหวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยคากันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนากโลยมทันตาธรรมสาวนากโลยปทันตาธรรมสาวนากโลอายัมภทันตา สาธุเจ้าแม่ธรณีขออัญเชิญท่านขึ้นมาเป็นสักขีพยานเด้อเมื่อนี้เจ้าที่เจ้าทางพร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ที่รักสมรักษาอยู่ณที่แห่งนี้ขอท่านขออัญเชิญท่านมาเป็นสักขีพยานเมื่อนี้ลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภน้ำหนองตานี่กับน้ำแม่ตานี่ห่วงสร้าง ขอให้แม่ตานี่ห่วงสร้างกับน้องตานี่จงเปิดโชคเปิดลาภให้เด้อเอาจริงๆเฮงๆรวยๆได้ให้ได้เลขคือก็ให้มันตรงกว่าเก่า บันนิตากับสิบ่จำผิดจำอันนี้ดอกเอาตรงๆน้ำหนองตานี่นั่นแหละขอให้น้องตานี่เปิดโชคเปิดลาภให้ให้ได้ไปฝาก เอฟ ซี ทั่วหน้าทั่วตากันให้เพิ่นได้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ตลอด ทั่วไปทั่วทุกคนเด้อบัดนี้เด้อน้องตานี่เปิดโชคเปิดลาภให้ตาเด้อสาธุสาธุสาธุ
เอาละครับท่านผู้ชมครับสัปเหร่อเป็นยังครับท่านผู้ชมครับ
เอาเอาเอา
เป็นยังสัปเหร่อลุงรวยไหม
เออแล้วเป็นหยังอ่ะ
เอ้ยนั่นทีล่ะ
แม่
อ่ะอยู่ซื่อๆกะ
ใช่สัปเหร่อไหมเมื่อกี้ก็
กะหัวเราะ
ก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่
นั่นตี ก็อยู่ซื่อๆกันนะ
สาธุสาธุดูว่าแม่ตานี่เพิ่นสิงหลางสัปเหร่อนะครับท่านผู้ชมครับ
สาธุ เฮ้ยแม่ตานี่สิงหลางบ่
สาธุสาธุนะครับเนาะ
โอ้ยแม่ตานี่เขามาสิงหลางเขาสิบอกเขาสิให้โชคให้ลาภบ่เหรอ
จะให้จริง
โอ้
อ่ะ
ๆจะมาขอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ใส่แม่ตานี่บ่หน่อยเนาะสาธุสาธุแม่ตานี่
แต่ยังไม่ปรากฏตัวเลย
เนี่ย
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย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 
อ่ะลูกของมานี่ลูกของมานี่ลูกของมานี่
โอ้ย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 
สาธุสาธุ
สาธุสาธุโอ้ย
แม่ตานี่เอ้ยเป็นจังไดแม่ตานี่ลูกก็ได้เฮ็ดตามสัญญามาหลอกมาล่ำให้ฟังแล้วเป็นไดน้อยเนาะมากบ่
อืม มวนบอมวนบอ
ม่วนบ่ ม่วน
สนุกมากเลย
อืม
สนุกจริงๆ
ครับ ไอ้ลูก เต่าเล่ากอก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ตานี่งวดที่ผ่านมาก็คือให้สี่หกเนาะแม่เนาะ
ใช่
อ่า ลูกก็ได้สัญญาว่าสิมาลองล่ำให้ ฟังกันเรียบร้อยแล้วแม่บาดนี้
ก็ให้ชัดๆแล้วสี่หก
โอ้สุดยอดจริงๆเฮ็ด
ฉันไม่พูดไปตัวอื่นไง
เฮ็ดจังไดล่ะแม่ ลูกหลานบางคนเพิ่นก็บ่เชื่อ
อืม
หือ มันคือบ่เชื่อแม่ สาเหตุที่บ่เชื่อเพราะหยังเพิ่นบ่มักแม่หรือจังใด มันลืนแม่บ่
มันลื่นตีลื่นคว่ำลื่นแม่บอกก็บ่ฟังคว่ำเลย
อืม แม่บอกก็บ่เชื่อแม่นบ่ ครับท่านผู้ชมครับ
เต็มลำต้น
เออ
สี่หกก็ขึ้นอยู่แดง
โอ้ สาธุสาธุครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะเอาเลยแม่เอ้ยบาดนี้ งวดนี้ลูกขอชัดๆจากปากแม่สามตัวตรงๆแม่พ่อสิมีให้ลูกให้หลานในบ่แม่เอ้ยงวดนี้
จัดให้
เอาตัวนี้เลย
เอาให้ได้นะ
ครับแม่ครับ
ต้องเอาไปให้เป็นนะเอาไปแล้ว
ครับแม่
ต้อง
ผมสิเสื้อแม่ละบาดนี่สิบ่เสื้อไผทางนั้นเลยป่ะ
สี่เก้า หก
สี่เก้าหกครับท่านผู้ชมครับสี่เก้าหกออกจากปากคุณแล้วเนาะสี่เก้าหก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออออกจากปากเลยเออ
สาธุแม่สาธุแม่แม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ไอ้พันเปอร์เซ็นต์เลย
สี่เก้าหกมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์
ใช่
และเลขสองตัวเลยแม่อยู่วงไหน
แล้วแต่จะไปตัดเอา
ว่าให้ไปตัดเอา
ตัดเอาเอง
โอ้ตัดเอาเองครับท่านผู้ชมครับสามตัวเพิ่นบอกให้ตัดเอาเองครับเนาะชึกชึกชึกสี่เก้าหกอาจจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่ก็ได้ครับเอาเลยแม่ แม่มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เนาะ
เปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าหากว่าเขาคนนี้แม่ต้องการอีหยังอยากได้หยังบอกลูกบอกหลานนะแม่เด้อ อยากได้หยังบอกแม่
ต้องการให้มา ร้านร้านน้อยนี่แหละ
โอ้
ขนม
ขนมให้หลานน้อย
ใช่
อืมครับขนมให้หลานน้อยแล้วอยากได้อีหยังอีกบ่แม่อยากได้อีหยังบ่ผลไม้หลากไม้เอาบ่
ขนมอะไรนะ ผลไม้ผลไม้ก็ส้มเขียวหวาน
ผสมเขียวหวานครับเนาะส้มเขียวหวานน้ำแดง
น้ำแดง น้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้กับแม่ออกปากให้แล้วเนาะครับเนาะก็คือครับอ่ะสี่เก้าหกครับแต่ให้นำไปพิจารณาครับเนาะสาธุสาธุแม่เอาเลยแม่เอ้ยบ้านนี่เป็นตอนนี้ตัวสับเปลือเนี่ยออกจากร่างสับเปลือเลยแม่สาธุสาธุ
อ๋อ
เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับออกไปแล้วอุ้ยเป็นไงสับเปลือไหมเมื่อยป่ะ
เป็นไงเมื่อยบ่
อุ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เอ้ย
เก็บถูกเก็บนะปะอุ้ยเป็นเข่าซิงแต่ตอนไหนเนี่ยถูกเข้าค่าแต่
บ่ข้าตั้งแต่บอกกล่าวน้องตานี่อยู่บ่ฮู้ได้บ่ได้แนม
เออ ถ้าผีกับสันดอดอยู่บ้านนี่
บ่ได้แนมเบิ่งว่าเพิ่น
เออบ่ได้แน่เบิ่งเพิ่นบ้านนี่ อ่ะอ่ะลุกขึ้นก็สับเปลืออุ๊บอุ้ย
เอาลูกเกินได้
อึ๊บ
มอแต่บอกกล่าวน้องตานี่อยู่ขอโชคขอลาภอยู่ทางนี้จักเขาแต่ยามใด
ครับ ท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะ เวลาเพิ่นเข่าก็จะเข่าแต่ตอนไหนครับผม
บ่ฮู้บ่ได้แนม
แต่เมื่อกี้คือสิบ่เป็นน้องตานี่เขาอาจจะเป็นแม่ตานี่
บ่ สิเป็นแม่เพิ่น
เป็นแม่เพราะว่างวดที่แล้วแม่เพิ่นให้
เออเนาะ อืมเพราะว่า
น้องก็ให้แต่ว่าเอาบ่เป็น
เพราะว่าน้องตานี่ภาพตาฝอนเมื่อยแล้วคือสิเขาคือสิบ่ได้แม่เพิ่นล่ะ
ครับ แม่แม่เขาสิงสับเปลือครับ
แม่เพิ่นบ่ได้มาฟ้อนเพิ่นเขาสิงสัปเหร่อ
ป๊าดแม่ตานี่คือเขาสิง พ่อใหญ่สับเปลือเนาะบ่
โอ้เลย
หรือว่าเพิ่นมักเจ้าบ่ ฮะ หรือว่าเพิ่นมักสับเปลือครับ
มัก มักก็สิเอาเครื่องมาอันนี้ให้เล่าแล้วมา
ฮะ โอ้
อืมเครื่องบริขารอย่างมาถวายเล่าเออก็
แนวเพิ่นอยากได้เนาะ
ชัดจริงๆเพิ่นบอกออกจากปากชัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ออกจากปากเช่นนี้แหละครับงวดนี้ออกจากปากครับความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับมันห้ามกันเลยน้องด้วยเนาะ
ถ้านับถือเรา
แม่นมันถามบ่ได้
ห้ามกันบ่ได้คนเฮามันเสื่อมันก็ต้องเสื่อ
เอ่อหน้าหน้าจิตตังมันถามกันบ่ได้เพราะว่าแต่ละคนสิเชื่อจังใดก็แล้วแต่
ครับ ครับ แม่น แม่น
ผู้มีโชคก็ได้ผู้บ่มีโชคก็บ่ได้ก็เป็นจังซั่นล่ะอ้าว
แม่น แต่ว่าเพิ่นให้แล้วก็คือสี่เก้าหกอ่ะนี่คือแม่ตานี่ครับอ้าวขอจากน้องตานี่ต่อเลยละบาดนี้
อืมแม่นแม่นบ่นี่
เพิ่นให้บ่น้องตานี่งวดนี้ เห็นชัดเจนแต่เพิ่นสิสองสี่แล้วบ่นะ
เออ
นี่แม่
เรียกเบิ่งนะว่าแม่นแล้ว เบิ่งกัน
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเด็กขอจากแม่ตานีซึ่งสิงสัปเหร่อเนาะผมสิ
บ่ได้หายากเลยเพิ่นให้เห็น
ล่อง
แจ้งๆเลย
ขอจากน้องตานีครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนน้องเดือนตุลาปีหกสิบแปดนี้ ขอให้น้องตานีขัดสิให้ตัวได้กับจงปรากฏให้มันออกมาชัดๆให้มันแดดเป็นคืนน้องหลาเด้อขอเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวขึ้นอยู่กับน้องตานีสิเมตตาสาธุสาธุเป็นจะเป็นของรวย
นี่ต้นกล้วยค้างเนี่ยมันแดงไปแล้วนี่
อืม
เห็นบ่ชัดเจนบ่ทั้งบุญ
โอ้ยเหล็กแดงจังครึ่งเลย
เห็นบ่ทั้งบุญ
ไปดูดิเช่น
ถ้าพุ่นเห็นอยู่
มาดูเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไปเบิ่งทางพุ่นดิเบิ่ง
แดงจังครึ่งเลย
ไปดูไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเบิ่ง
เอาละครับ ท่าน
อยู่ในกล่องขึ้นแดงเลยเนี่ย
ผู้ชมครับแสดงว่าน้องตานีงวดนี้
เห็นบ่
แดงจังครึ่ง
ให้เห็นชัดเจนแน่นอน
อืม
แสดงว่าถือใจเนียนบ่
เออนั่นแหละแดงจังครึ่งเลยตัวยังจะวะ
คือยังเป็นเลขหกบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวไปเกี่ยวมาเดี๋ยวเด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับ
นั่นล่ะ แดงจังครึ่งเลย
โอ้ย
ให้มาดูกันให้มาดูกันชัดๆครับดูกันชัด
งามแม่ง รวยมาเบิ่งเบิ่ง
แดงอีหลีเนาะ
นี่ ครับ อืมเบิ่งเบิ่ง
แดงจริงๆเลย
ดูกันให้ชัดๆครับ
ในกล่องจะแดงค่ะ
หึ ขึ้นยังคักเลยจานชิ้น
ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เอียง
เป็นเลขยังน้อบาน
เลขหกตัวทั้งหลัง
ฮะ
ตัวทางหลังเป็นเลข
ทั้งหน้านี่เป็นเด็กหยังน่ะ ตัวนั้นเลขหกเลยนะ
โอ้เป็นเลขหกทางหลัง
แดงจือครึ่งเลยนะเลขหก
หกมาอีกแค่
งามพอ
ทางหน้าคือยังเป็นเลขเป็นอย่างนะ
มันเป็นเลขหยังทั้งหน้านั่น
เลขขาบ่
เลขหาคือเลขมันเลขเก่าบ่ฮะ
เดี๋ยว
หึ
นั่นติลา
ทั้งหน้าเป็นเลขเก่าบ่บ่
คล้ายๆคล้ายๆเก่าๆเนาะ
หรือสิเป็นเก้าเก้าหาหกบ่หาเก้าหกบ่เดี๋ยว
คือหัวใหญ่ๆว่ะ
เออเออโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมจะวางกล้อง
นั่งโอ้นี่
ให้นิ่งๆก่อนนะครับเนาะ อ่ะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับนี่ตรงนี้เนาะ
อืมอืมอืม
นั่นละ
เอามันสี่หกออกไปแล้ววะเดี๋ยวนะครับเด้อ
นั่นเลข เลขหกแล้วนั่นคงยงอยู่นั่น
แต่ตัวตัวสุดท้ายเป็นเลขหก
อืม
ตัวทั้งหนามเป็นเลขอย่างเห็นบอกเป็นสามหรือเป็นแปด
คล้ายๆกับแปดเนี่ยเนาะคือสามเนี่ยวะ
มันมัน คล้ายๆกับเลขสามว่ะ
หรือเป็นเก่า
มันเก่าว่ามันเหนือเบิ่งบ่คักนั่นมันตัวทางหนาแต่เลขหกเนี่ยชัดเจ๋วเลยล่ะนั่น
อ
คงยงเลยืแดงจึงครึง
ม
ก็งามแห้งเนาะ
อืมอืม
แดงแดง
หรือเป็นแปดเจ็ดหกบอก
ตัวนี้บ่
แดงแดง
ตัวนี้เป็นอย่าง
นั่นละ
นั่นละตัวนั้นละบ่ทันหูอยู่นี่
นี่ละเออ
เป็นหกหกยังอยู่บ่
หกยังอยู่หกมาแม่หกหมด
แต่งองอน่ะคือสิเป็นเก่าบ่
มันสิเป็นเก่าบ่
ตัวเทิงเลยบ่
เออนี่ละ สิเป็นเก่าบ่
เนาะ
คือเพิ่นให้เก่าหก
คือเก่าคืองอๆลงมาเนาะ
เออมันเป็นหัวลงมาอยู่สิว่าสามก็บ่แม่น
แต่แต่มันเป็นหัวอันนี้อยู่เนาะ
เก้าหก
มันเป็น
หัวกลมแล้วก็
เออหัวกลมๆลงมานั่นมัน
เออ แล้วก็มันงอลงมาตั้งแต่เนาะพี่ใหญ่เนาะ
อืม
แต่หกนี่ชัดเจน
แต่หกมันชัดเจนเลยล่ะนะ
โอ้
เอาเป็นเก้าหกก็แล้วกันเนาะเก้าหก
เออ เก้าหก
จะได้เป็นเลขตัวเดียวกันกับแม่เพิ่นให้เมื่อกี้
เอา
อืม
ที่ออก
ตัวเดียวกัน
ตัว
จากปาก
ที่นะ
เดียวกันเลยล่ะ
สัปเหร่อตัวเดียวกันที่
เออ
ตัวเดียวกันครับ อ่าครับ
แมนแมนอยู่ตัวเดียวกันล่ะนะ
เก้าหกนะครับเนาะเอาละ
อืมกันเห็นอันนี้แหละอย่าว่าไปหลายคือมันนั่นเด้
อ่า
เกินไปเรื่อย เลขเขาให้มาพอพอดีพอแห้งแล้วเนาะ
แน่น่ะเลขหกแน่นอนแล้วนั่นเออ
เก้าหกเนาะ
เออ
ตอนแรกตอนแรกเพิ่นก็เว้าว่าสี่หกเด้ล่ะ
สรุปเก้าหก อ่าสาธุ
อืม
เพิ่นก็เพิ่นก็เปลี่ยนเว้า
สาธุครับ
เปลี่ยนไปตัวนี้บ่เปลี่ยนดอกตัวนี้เก้าหก
ตัวใหม่ไปอีก
เก้าหกอีดีตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำกันกับเมย์เป็นไหมาละ
เบิ่งอีกก่อน ลองเบิ่งเด็กสองโตมันก่อน
อ่าเบิ่งเลขสองตัวเบิ่ง
พอเลขเก้าหกมันเป็นเลขเทิงอยู่นะเมื่อกี้นี่
อืม
ป้าครับ ฟังนี่เห็นบ่ ฟังนี่ก็แดงจึงหึงเลย
แดงกันบ่ เบิ่งซอยนะเด้อพี่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาตาผู้ใดอันนี้นะ
หาเลขสองตัวให้ท่านผู้ชมก่อน แป๊บหนึ่ง เห็นแวบๆอยู่
นั่นละเออนั่นละนะ
จับยายดู
อืม
นี่แม่นบ่ เห็นสองสี่หรือสองอย่าง
สองสี่
ได้ไหมตัวใด
คำว่าสองสี่กับสองสองนั่นนะตัว เป็นตัวเลขเป็นอันนี้
แม่คือเออคือเลขสองจ้ะ
เออ
สองสี่เนาะ
สองสี่
สองสี่กับสองสอง
บ่สอง สองสี่กับสองสอง
เออ
สองสี่สอง
มันเลขสองตัวสอง
มันเลขสองตัวเฮี้ยงกันอยู่แล้วว่าคำว่าสองสี่กับสองสอง
สี่ นะครับท่านผู้ชมครับสงสัยเลขสองตัวเป็นสีให้สองสี่แล้วครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
อืมนั่นแหละ
ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน
เป็นตัวเลขเลยมัน
สองสี่ นี่นะครับเนาะ
อืมเออนั่นละนั่นละ
เป็นสองสี่ สองอื่นคงจะไม่ใช่แล้วครับ
บ่แมน
เป็นสองสี่เนาะ
อืม
อ่าครับท่านผู้ชมครับ น้องตานีก็ให้นะครับสองสี่ส่วน แม่ตานีก็ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ วันนี้เพิ่นให้เร็วครับแสดงว่าเพิ่น อาศีมัก ฝอนมักล่ำ พอลองเพลงถวายแล้วก็ให้เห็นชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อ
ส่วนใหญ่หน่อยสิว่าน้องตานี่สอนนี่
อย่า ลบหลู่นะครับเนาะอย่าลบหลู่
โอ้ยปอดแห้งแห้งวันนี้
ท่านผู้ชมครับสรุปเลยนะครับเนาะสำหรับ เมื่อนี้ครับ การได้มากล่าวขอบคุณแม่ตานีงวงช้าง และการน้องตานีครับเอามา ผมก็ได้เชิญให้มาอยู่น้ำกันนะครับเนาะ จะได้สะดวกในการขอและก็ในการเดินทางครับ ปรากฏว่าครับงวดนี้สิงสัปเหร่ออีกแล้วครับแม่ตานีสิงอีกแล้วครับ ออกจากปากสัปเหร่อครับสามตัวก็คือ สี่ เก้าหกครับสี่เก้าหกอ่ะ ผมก็ได้ถามแม่ตานีนะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า เลขสองตัวให้ไปตัดเล่นครับสี่ เก้าหก อาจจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่ ถ้าเป็นสี่หกหกสี่ออกไปแล้วท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ชอบ ก็สิเหลือแค่สี่เก้าเก้าสี่ครับ หรือว่าหกเก้าเก้าหกมีแค่นี้จริงๆครับ แต่ที่ตรงๆก็คือสี่เก้าหกนะครับเนาะส่วนเลข อ่ะน้องตานี่ก็ให้คือกันครับงวดนี้ครับ ให้คือกัน ของน้องตานี่ครับเม็ดเดียวครับที่เห็นชัดๆก็คือสองสี่ นะครับเนาะสองสี่ สรุปรัวๆก็คือสี่เก้าหก หางเดียวครับ เลขสองตัวก็คือสองสี่ครับเม็ดเดียวจริงๆครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ถ่ายสุดสุดท้ายนี่ก็ลุงรวยก็อวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคคือเก่า
เออ เออสาธุให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเด้อบัดนี้เด้อให้ เอฟ ซี ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อให้ได้ทั่วหน้าทั่วตากันให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ให้มีเงิน ฝากธนาคารหลายๆผุนเด้อบัดนี้เด้อขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีทุกทุกคน สา
สาธุสาธุ
ธุ
ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะคุณสุมาลี จากอุดร และก็ อีกคนหนึ่งผมก็จำชื่อบ่ได้นะครับเนาะที่ได้ร่วมทำบุญ มาสื่อถูกสื่อเทียนครับก็ขอให้มีโชคมีลาภในงวดต่อๆไปนะครับเด้อวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับลุงรวยสัปเหร่อกราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ